สามารถส่งข้อความได้
Hurry, brother. We may get a piece of the chisel and be gone before they even notice.
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมขอบคุณที่เข้ามาดูขอบคุณที่กดไลค์ให้ด้วยนะครับ โอ้โหถึงตอนที่แบบ
Uh-oh.
Yeah.
เขาบอกแมน
Boy.
หลบอยู่หลังพ่อเร็ว
Surrender. The All-Father demands it. No. Good.
ขอบคุณที่กดไลค์ให้ด้วยนะครับขอบคุณ ที่กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเข้ามานะครับก็
This fight is mine, boy. Go.
ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ
And where do you think you're going? Oh no, brother. The little freak's got a bow. What are we gonna do?
โมดิ เอ้ยโอ้โห สวัสดีพี่พาลินน้ำเด้อครับเด้อโอ้ยขอบคุณมากๆเลยที่ส่งดาวให้ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอ้ยอายคือเป็นตาหักใช่ไหมปะโถ ไปต่อ เฮ้ย เยอะ
Come here, the pig's queen.
ชีสเค
I can't remember the last time.
เฮ้ยชิเฮ้ย
Oh, you call this a challenge? An old man stillborn. You don't want to get
เยี่ยตายเลยอ่ะ <laughs> ขอบคุณที่ส่งดาวให้ผมด้วยนะพี่เด้อขอบคุณครับโอ้ยตายเลยว่ะ มับหมาจำ เย็ด
You mean to oppose? I can't remember the last time. Call this a challenge?
ชี้แล้ว โหดจัดเดี๋ยว
I can't see.
มาว่ะ
Stay behind me, boy. Why do you hunt us?
กองกลุ่มกันไว้ลูก
What does Odin want?
ต้องกดบล็อกว่ะ
Don't know.
ซ้าย ขวา
Come here, Hat.
ซ้ายขวา
You're done, though.
ดีๆเอาดีๆ
Shut up! Don't call me that!
เฮ้ยหลังอุ้ย หลังหลังหลัง นี่ เป็นไงล่ะครับ สวย ซ้ายซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาหลัง
Skinny
เออ
barely the bow.
I said shut up!
Calm yourself, boy.
บอยมึงหุบไป สวยมากบอย
Looks like they need another lesson. Oh, boy,
เฮ้ยเชี่ย ชาร์จ ครับ เออ
You've got
ยิงมันลูก
I almost feel bad for you.
เฮ้ยหลบสวยกระทืบเข้าให้หนึ่งที เฮ้ย มันชาร์จมันชาร์จเออ เฮ้ยชี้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  ชาร์จละชาร์จละ
Your mother ugly or something. She cut up your face.
หาลูกเล่น
Don't talk about my mother!
Don't talk about my mommy.
<laughs> ลูกเล่นบ่ เฮ้ยหยุด
Don't listen to him, lad. He's trying to rile you up.
<laughs> ดีแล้วดีแล้ว เฮ้ย
The sons of Thor are welcome to try. Sorry.
ซ้ายขวาซ้ายขวา หลบดีๆ เฮ้ยหลังหลัง มีหลอยมีหลอย
Turn around! Is my favorite part.
แน่ มึงยามึงยา
Gonna drag your carcass to us.
เฮ้ย
Over here, freak.
ยิงมันลูกยิงมัน
Stop it!
Boy, stay focused.
เฮ้ยอย่าเออ เชี่ยกัดไม่ได้ สวยลูกสวย
Wow, kids. Mother must have been some whore to lay with the likes of him.
I'll kill you!
ใจเย็นลูก มีบล็อกบล็อกบล็อก แท็ก สวัสดีครับขอบคุณที่กดไลค์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
You have no idea.
ขอบคุณที่กดไลค์ให้ด้วยครับแชร์ให้พี่ด้วยนะขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ เรียบร้อยแล้วลูกพ่อ เหมือนจะเป็นโควิด <laughs> ลูกเป็นโควิดนะ
Sickness.
บอกว่าให้ใส่แมสไงลูก
Fever has returned.
No! It hasn't.
Boy.
The coffin, the blood. The boy's sick, he needs Freya.
No!
ดีฮะเปิดหน้าแล้วเปิดหน้าแล้วครับผมนานๆมาทีนะครับผมก็ต้อง
Steady.
ฮะ feeling อ่ะ
I'll be all right.
<laughs> feeling อะครับ
There you go, lad.
วันนี้เน็ตไม่ดีใช่ไหมครับผม
I'm fine, see?
เน็ตดีป่ะ อุตส่าห์แบบเว้นวรรคมาวันหนึ่งแล้วนะ ให้โอกาสเน็ตมันบ้าง โอเค
We should keep an eye on.
ทำไมไม่ save เก็บไว้อ่ะ save เน็ตเก็บไว้อ่ะเออ save วันที่มันดีๆอ่ะ save เก็บไว้ save ไว้ได้ไหม